โอ๊ยมดเต็มกล้อง
พี่หยอยยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
หยุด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 ขอลูกคู่หน่อยขอลูกคู่หน่อยหยุด
ครับ
หันหน้ามาทางนี้สิ นี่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 
ฮะ อะไรนะ ตัวเดียวเลย
โซ่ข้าวไหมลูก
ได้เกงยีนที่ไหนก็เคยซักกัน
เออถูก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 
สามเองบุ๊ก
เปล่าพี่พูดกับพี่คชา ข้าว
ครับ ครับ
นี่ไง
อะไรครับ
ใช่หมดเลยอะโซ่เข้าไปหมดปะ อันนี้ข้าวอะ
พี่ออมไม่กลับเหรอครับ พรุ่งนี้ ตกเครื่องเหรอครับ
โซ่มันใช่หมดเลยอะถือไหวไหมลูก
เอาไว้แบ่งพี่เขาแล้วกัน
อุ้ยหนัก
เบื่อแล้วเหรอ ยังไม่เบื่อ
โซ่พี่เขาจะไปส่ง
โอ๊ยมดเต็มกล้อง
พี่หยอยยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ <laughs>
โอเค